โคนิจิวะสวัสดีครับ ซังกะเรอาซอมบี้สาวโมเอะความเดิมในตอนที่แล้ว ปู่ที่ได้บอกกับฟุริยะว่าเขานั้นได้ทำการทดลองกับตัวเองจนเปรียบเสมือนซอมบี้ และได้นำทางฟุริยะนั้นเข้าไปที่ซอมมาพวกเขาจะสามารถช่วยเหลือเรอาได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นไงโปรดติดตามได้เลยนะครับ คนที่เคยร่าเริงและเบิกบาน เป็นเพียงแค่โรซารี่คนนั้นในวันวาน ตอนที่ 39 กาโมโรส เลอาได้ตกอยู่ในเงื้องำของซอมมาขณะที่จิโร่และปู่พยายามที่จะกลับมา คุณชื่อคุณดารินใช่ไหมล่ะคะ อาหารทางโรงพยาบาลนี้มีแค่ใบไม้นี่เองอย่างนั้นเหรอ นี่เธอกินได้แค่นี้นี่นานะ เหมือนกันทุกมื้อเลยนะคะ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะทานอย่างอื่นได้ล่ะ หรือว่า ฉันจะต้องทนจนกว่าฉันจะหายดี และฉันอยากจะออกจากที่นี่เมื่อไหร่กันล่ะ ฉันเป็นทางเดียวกับบาบูจังสินะ แต่ทำไมอาการของบาบูจังดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลยล่ะ ถูกแล้วล่ะนะ ที่นี่ไม่มีวิธีรักษาแมวนั่น และเธอจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่ เอ๊ะ หรือว่าฉันจะเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษางั้นหรือคะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้สินะ นี่เธอไม่รู้สึกอยากออกไปข้างนอกเลยอย่างนั้นเหรอ มันคงจะเป็นโชคชะตาของฉัน ฉันคงต้องยอมรับมันค่ะ เฮ้ย เลอา เธอน่ะ ห่างจากความจริงมากไปแล้วนะ ไม่นะ หยุดนะ นี่มันโหดร้ายเกินไปแล้ว แม้ว่านี่น่ะคือเรื่องจริงก็เถอะ แต่ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะยอมรับและอยู่กับมันจนวินาทีสุดท้าย เอ๊ะ ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่โชคชะตาของเธอ เอ๊ะ ในวันนี้ตอน 4 ทุ่มครึ่งจะมีเที่ยวบินมาจอดที่เกาะนี้ ในขณะที่เราทุกคนกำลังยุ่งวุ่นวายกับงานวิจัย เธอใช้เครื่องบินนั่นไปจากเกาะนี้ซะ ถ้าเกิดพลาดเที่ยวบินหน้า เธอต้องรออีก2 อาทิตย์ นี่เป็นโอกาสเดียวเท่านั้น แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะส่งเธอกลับไปญี่ปุ่นเอง ไม่ใช่นะคะ คือว่า ช่วยฉันแบบนี้คุณก็แย่เอานะสิ คุณอาจจะมีปัญหาทีหลังก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วแหละนะ นั่นเงียบก่อน หลบอยู่ข้างหลังฉันไว้ มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ อยู่ดีๆลิฟต์ก็ใช้การไม่ได้นะ คงเป็นเพราะโรซารี่หายไปตั้งแต่เมื่อเช้า หัวหน้าเลยปิดระบบไฟฟ้าและกลัวเธอจะหนีออกไปนะ แบบนี้ก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะสิ กาแล้วกับตัวอย่างอยู่ข้างนอกนะ ดารินก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ วันนี้พวกที่บริจาคศพจะนำตัวอย่างมาด้วยละสิ อีกนิดเดียวแท้ๆ แกก่อเรื่องนี้ได้ตลอดเลยนะ ปู่ครับ เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงน้ำตกนะ นั่นแปลว่าเราใกล้แล้วสินะ ไหนๆแล้วปู่ก็เคยทำงานที่นี่ แล้วเราจะเดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมเพื่อนเก่าหรอกนะ เป้าหมายของฉันก็คือเข้าไปในห้องทดลองที่ใช้ยาคืนชีพ และทำลายตัวยาทั้งหมดที่พวกมันมี แล้วแกคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะพาแกไปเจอซันว่าและเขาจะพาไปที่ห้องนั้นน่ะ ก็จริงครับ ดูนั่นสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่น่ะเหรอ เป็นทางฉุกเฉินน่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะผ่านไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไร เออ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กผู้หญิงนั่นน่ะเหรอ โรซาลี่ ว้าย ทำไมเด็กผู้หญิงคนนั้นถึงกินหนูเป็นๆกันล่ะ ใจเย็นกันก่อนนะ อย่าตะโกนเข้าสิ ไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวเธอก็ผ่านมันไปเองแหละนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ฮะ บาบูจัง เธอทำอะไรของเธอน่ะ หยุดนะ แอบ แก ดูเหมือนว่าแกจะกินไม่เลือกเลยละสิ ถ้าแกอยู่ในครอบครัวของฉันและมาแทนที่ของฉันน่ะ แกยังจะกล้ากินฉันอีกงั้นเหรอ แกรู้ไหม ฉันน่ะเกลียดแก ฉันน่ะเกลียดแกที่สุดเลย โรซาลี่ เธออยู่นี่นี่เองสินะ เฮ้ย โล่งอกไปทีนะ ทำไมถึงมาอยู่ในที่อันตรายแบบนี้คนเดียวล่ะ ถ้าเธอตกลงไปในบ่อน้ำนั้นก็ได้นะ แอบหนีออกมาตอนที่อาการกำเริบแบบนี้ทำให้ฉันเป็นห่วงมากเลยนะ อาการของเธอยังไม่หายตั้งแต่เมื่อวานเลยละสิ แต่ฉันทำวัคซีนสำเร็จแล้วล่ะนะ แต่มันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก แล้วก็ เธอยังต้องทดลองวัคซีนนี้ก่อน ฉันว่าคงต้องหาวัตถุดิบด้วยตัวเองแล้วล่ะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เธอคนนั้นน่ะ ถอดหน้ากากออกมาซะ เฮ้ เฮ้ ไหนอธิบายหน่อยสิ ดาริน นี่เธอจะคิดจะช่วยสิ่งนั้นหลบหนีอย่างนั้นเหรอ ตัวอย่างตรงนั้นน่ะ มาทางนี้ซะ ฉันเป็นตัวอย่างนั้นเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันว่าเรากลับไปที่ห้องกันดีกว่านะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ รู้หรือเปล่าล่ะ ว่าร่างกายของเธอน่ะแข็งแรงมากๆเลยแหละนะ เอ๊ะ เอ๊ะ หลังจากที่ฉันให้สัญญาณเธอขึ้นบันไดนั่นและวิ่งให้เร็วที่สุด แล้วคุณกับบาบูจังล่ะ ทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะคะ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก ไม่ค่ะ ให้ตายสิ มัวทำอะไรอยู่ล่ะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดงั้นเหรอ ขอร้องล่ะ หนีไปซะ ถ้าเกิดว่าพ่อจะยิงหนูจริงๆแล้วก็ เอ๊ะ ถ้าหนูตาย พ่อจะทำให้หนูคืนชีพและรักหนูเหมือนเด็กคนนั้นใช่ไหมล่ะ พ่อจะเรียกหนูว่าโรซาลี่หรือเปล่า พ่อคะ คุณดาริน คุณพูดเรื่องอะไรน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  แน่นอนอยู่แล้ว นี่เลยเหรอ นี่คือสิ่งที่แกปรารถนามาตลอดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แกควรจะบอกฉันให้เร็วกว่านี้นะ แกในตอนนี้น่ะ ช่างงดงามจริงๆเลย ปั้ง ไม่นะ ฉันจะจบชีวิตแกอย่างที่แกขอเอง คุณดาริน ฉันไม่ต้องเอาแกไปเป็นตัวอย่างหรอกนะ แทนที่จะให้ยาแก ฉันว่าฉันปล่อยให้แกตายไปเลยดีกว่านะ อย่างแกน่ะ ไม่สมควรที่เป็นลูกสาวของฉันหรอกนะ ฉันจะให้ตัวอย่างที่น่าสนใจของเจ้านี่แทนก็แล้วกัน นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรของคุณน่ะ คุณเป็นพ่อแท้ๆ แต่กลับทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้กับลูกสาว ฉันน่ะ ฉันยอมรับมันไม่ได้หรอกนะ คุณน่ะ ไม่สงสารเธอบ้างอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวสิ เธอน่ะ ปล่อยบาบูจังนะ แกน่ะ ห้ามแตะต้องเธอเด็ดขาดนะ ว้าย เป็นแค่ตัวอย่างชั้นต่ำแท้ๆ กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน แกน่ะ ไปอยู่รวมกับซากศพในบ่อนั้นซะ ฉันยังมีตัวอย่างของสมองของแกแล้วล่ะนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ว้า ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เลอา ดวงตาที่กำลังวิตกของทั้งสองคนนั้นก็ได้จับจ้องกันมา และเลอาและฟุริยะก็ได้เจอกันสักที เรื่องราวของพวกเขาสองคนจะเป็นยังไง เลอาจะสามารถจำฟุริยะได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าเป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ